สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเบนซ์จาก rdd car center นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเบนซ์มีรถสวยไมล์น้อยน็อตเดิมไม่ขยับมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ กับเจ้าตัวนี้เลยนะครับผม เจ้า Toyota Hilux Revo Smart Cab 2.4 NT Z Edition ปี 2021 ครับผม ตัวนี้รถปี 2021 มากับเลขไมล์ ไม่ถึงแสนกิโลนะ เพียง 98,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ กับราคาจำหน่ายเพียง 362,000 บาทเท่านั้นเอง นะ เป็นไง น่าสนใจไหมครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับ เบนซ์มองว่าราคาดีมากๆนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เดือนที่แล้วนะ ที่เบนซ์จำหน่ายอยู่ที่ 445,000 บาทนะครับ เดือนนี้นะครับ ลูกค้าเหมือนได้ส่วนลดไปเลยนะ 80,000 กว่าบาทนะ นะ 80,000 กว่าบาทเลย นะครับ เดี๋ยวไป ดูรอบๆคันกันดีกว่าเนาะว่า สภาพรถเป็นยังไงนะครับนะ ปกตินะ ถ้าในราคา 300,000 กลางๆเนี่ยจะได้เป็นตัวปี 19 ด้วยซ้ำนะครับ แต่วันนี้นะ ลูกค้าจ่ายเพียง 362,000 บาทนะ ได้โฉมหน้าหมูป่าไปเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพามาดูความสวยรอบคันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ต้องบอกว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ กันชนหลังเดี๋ยวเบนจัดการให้นะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยแต่อย่างใดเนาะ แต่ที่ เบนชอบนะก็คือว่าน็อตเดิมทั้งคันนะครับคันนี้น็อตเดิมทั้งคันไม่มีชนหนักมาเลยนะครับจะมีแต่รอยครูดเล็กๆน้อยๆนะครับตามกันชนหน้ากันชนหลัง ซึ่งเป็นเรื่องปกติของรถใช้งานอยู่แล้วนะครับโอเค เดี๋ยวเบนพาไปชมด้านในกันดีกว่า นี่ด้านหน้าก็ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวจัดการปรับสภาพแล้วก็ล้างขัดสปาให้นะครับสวยๆไปเลยนะ <coughs> โอเค นะครับเดี๋ยวมาดูด้านในกันดีกว่านะครับตัวนี้นะ รถเพิ่งกลับมาจากผู้เช่าไม่นานนะครับผม ประมาณยังไม่ถึงเดือนเลยนะ ไม่กี่วันนะครับไม่กี่วัน นะเบนเห็นราคามันน่าสนใจเนาะแล้วก็สภาพรถมันดีมากนะครับก็เลยเอามาชมให้เอามาพา ให้ชมกันเนาะตัว แผงประตูตัวนี้นะครับจะเป็น กระจกปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะพร้อมออโต้ด้านคนขับนะครับ ด้านในนะครับแบบนี้นะครับเหมือนรีโว่ทั่วๆไปเนาะ รุ่นที่ผ่านมานะครับก็จะเบาะเหมือนกันเนาะ แต่เบาะผ้าตัวนี้นะครับยังสวยงามอยู่นะ ยังสวยงามอยู่นี่ นะครับ นั่งสบายมากนะครับเบาะตัวนี้นะ นี่ยังสวยงามอยู่เนาะอาจจะมีรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ตัวปีกเบาะเนี่ยยังไม่ล้มนะตัวปีกเบาะนะฮะยังไม่ล้มเลยแล้วก็ไม่มีรูไม่มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดเลยนะครับ ล้างขัดสปานิดนึงเนาะสวยงามแน่นอนนะครับ นี่ตัวพวงมาลัยนะครับก็จะประมาณนี้นะไม่มีปุ่ม multifunction ให้นะ เป็นรุ่นเขาเรียกรุ่นประหยัด นะครับ ออปชันก็จะเน้นอะไรที่เน้นใช้งานจริงเป็นหลักเนาะ นี่นะครับ นี่ตัวหน้าจอนะครับมีมาให้แบบนี้เลยนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับ USB นะ มีให้อยู่นะครับ ปุ่มปรับ อากาศเนาะก็จะเป็นแบบ manual อย่างนี้นะครับแบบนี้เลย Power Outlet นะครับก็จะมี2ช่องนะ นี่2ช่องแตกต่างจากพวกรุ่น18นะครับ อันนั้นจะมีแค่ช่องเดียวอันนี้มีมาให้2ช่องเลยนะครับสำหรับ Power Outlet เนาะตัวนี้ นะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ6 สปีดนะครับผม นี่ นะเบรกมือนะครับเป็นเบรกมือปกติเนาะเบรกมือธรรมดานะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังตัวเสียงเครื่องกันนิดนึงเนาะเดี๋ยวเป็นสตาร์ทให้ฟังนะครับผม เลขไมล์นะครับดูได้เลยนะครับเพียง 98,583 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับนี่แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับผมเย็นฉ่ำเลยนะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนิดนึงเนาะเดี๋ยวเร่งรอบไปฟัง โอ้โหรอบ smooth มากนะครับเครื่องยังแน่นยังดีอยู่เนาะ นะครับ ประมาณนี้เลย นะเดี๋ยวดูเล่มกันนิดนึงนะครับ จะได้ชัดเจนเนาะ เล่ม ปึ๊บ เรียวๆเลยนะครับผม โอเคเล่มมาแล้วนะเล่มมาแล้วนะ นี่ ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นปี 2021 ชัดเจนนะครับผม ด้านหลังนะจะ ลงไว้เลยนะครับว่ามีหลังคาฝาปิดด้านข้างนะครับ ด้านท้ายเนาะ นี่ 2,393 ซีซีชัดเจนนะครับลำดับที่ 1 เป็นของอาคเนย์แคปิตอลนะครับรถ ลำดับเดียวนะลูกค้ามาซื้อต่อเป็นลำดับที่2นะครับคันนี้ได้ทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์นะ ซื้อสดลูกค้าชำระเงิน 362,000 บาทอย่างเดียวจบนะครับ ที่เราฟรีค่าจัดโอนให้นะครับแล้วก็ ไม่เก็บแวตด้วยนะครับผม นี่หน้าจอนี่เขาจะเป็นอย่างนี้เนาะทัชสกรีนเนาะมีตัว Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay เนาะเอาไว้ใช้ดู Google Map นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเบนพาไปดูด้านหน้าห้องเครื่องเนาะ ด้านหลังก็ นี่นะครับเบาะทุกอย่างนะพร้อมใช้งานหมดนะครับพรมปูพื้นมีมาให้ครบนะครับ ด้านหลังของตัวรถตัวเบาะ ด้านหน้านะครับมีช่องใส่เอกสารให้ทั้ง สองฝั่งเลยนะนี่ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวดูน็อตประตูนิดนึงเนาะนี่ นะครับชัดเจนนะน็อตประตูชัดเจนนะ หัวไม่มีถลอกน็อตไม่มีล้มนะครับ ไป ตัวกุญแจนะกุญแจตัวนี้มีให้ทั้งหมด2ดอกนะครับ มีให้ทั้งหมด2ดอก ชึบนะครับ2ดอกแล้วก็มีตัวกุญแจยางอะไหล่นะครับผมกุญแจแคลิบอย นะครับแล้วก็ตัวในส่วนของกุญแจสำรองอีกดอกหนึ่งนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกันเลยดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพไปที่หน้าห้องเครื่องเลยเนาะ โอเคครับเราก็มาอยู่ด้านหน้าห้องเครื่องกันแล้วนะเดี๋ยวเบนพาไปดูพวกน็อตพวกคานต่างๆนะว่ารถคันนี้เดิมหรือเปล่าเนาะจริงอย่างที่เบนพูดหรือเปล่าเนาะ นะครับ โอเคไปกันเลยดีกว่าเนาะ ตัวยาแนวนะครับตัวนี้นะยาแนวเดิมจากโรงงานอยู่นะครับผมสามารถกดแล้วคืนตัวเนาะสามารถกดแล้วคืนตัวไม่รู้กล้องโฟกัสไหมกล้องไม่ค่อยโฟกัสนะ แต่อันนี้เดิมแน่นอนนะเบนการันตีนะครับผมตัวหัวน็อตนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้านะครับตัวนี้ชัดเจนนะครับเดิมเลยนะครับไม่มีหัวถลอกนะครับ ด้านในนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นกันนิดนึงนะ ด้านในนะตัวปั๊ม CL เนี่ยสังเกตไหมเนี่ยสังเกตดูนะตัวปั๊มอะไรพวกนี้ยังอยู่ครบนะตัวหัวน็อตนะยังไม่มีถลอก ตัวฝากระโปรงเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะถ้าถอดไม่เป็นไรนะเพราะว่าบางทีนะครับรถอาจจะมีการเคลียร์สีฝากระโปรงมาบ้างเนื่องจากรถมันเป็นตัวเตี้ยนะครับอาจจะโดนหินดีดมาบ้างเนาะถ้าตัวน็อตฝากระโปรงถอดเนี่ยสำหรับเบนซ์ถือว่าไม่เป็นเรื่องที่ซีเรียสนะแต่ถ้าฝา ในส่วนของน็อตที่เป็นแก้มด้านในเนี่ยถ้าถอดมาเนี่ยเบนซ์ไม่รีวิวให้ลูกค้าชมแน่นอน นะครับเบนซ์จะไม่มารีวิวให้ลูกค้าชมจะผ่านคันนั้นไปเลยนะครับหาคันใหม่ให้ลูกค้านะ โอเคนะ เพราะว่าเราก็เป็นคนซื้อรถมือสองเหมือนกันเนาะเราเข้าใจลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ น็อต ตัวแก้มนะครับก็ เดิมแน่นอนนะครับผม ตัว L นะครับบนคานนะตัวปั๊มต่างๆ L R เนี่ยชัดเจนนะครับลูกค้ายังอยู่ชัดเจนนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับ <coughs> ซื้อกับเบนซ์ไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่า เบนซ์ก็พยายามดูให้ก่อนอยู่แล้วนะครับผมนะเนี่ยน็อตก็สวยๆคมๆกริบๆนะด้านในนะครับผม เดิมๆเลยนะครับ แบบนี้นะ โอเคนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะ สนใจนะครับ รถยนต์มือสองก็ติดต่อมาที่เบนซ์ได้เหมือนเดิมนะครับ ที่เบอร์โทร 0943534242 เบอร์นี้เบอร์เดิมนะครับ ก็รถสามารถ ซื้อสดและจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ซื้อสดที่เบนซ์ไม่เก็บ VAT นะครับฟรีค่าจัดโอนให้ ส่วนลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับ ที่เบนซ์ ดูเป็นประกัน 2 บวกให้ฟรีๆนะครับ พร้อมกับฟรีค่าจัดโอนให้ รถของเราทุกคันนะครับ ที่เบนซ์มีประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ 1 ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะ ให้ทุกคันไปเลยนะครับ มีกรมธรรม์ส่งให้ถึงลูกค้าแน่นอน นะครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ เพิ่มเติมให้นิดหนึ่งเนาะเดี๋ยวพาดูยางนิดหนึ่งครับผม อ่ะ ลืมนะครับ ยางนะ สัปดาห์ที่ 19 ปี 2023 นะครับ คุ้มๆไปเลยนะครับ ยางไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ลูกค้าใช้ไปอีกเป็นปีเลย นะ โอเคครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนเนาะกำลังมองหารถยนต์มือสองไว้ใช้งานนะครับ ก็ฝากช่องเบนซ์ไว้นิดหนึ่งนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เบนลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ